เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์แล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ สถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยมีความผสมผสานสวยงามเนาะจะคล้ายๆเอ่อหลาย ๆ จังหวัดที่มีนะคะ ตอนนี้เป็นชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ ถนนก็จะค่อนข้างแคบแล้วก็มีรถสัญจรตลอด ด้วยความที่ว่าช่วงเนี้ยมันมีงานด้วยนะคะ ชื่องานว่าอะไรนะ
จันอวดดี
อาจันอวดดีใช่ เดี๋ยวก็เราจะลองเดินเล่นในงานกัน แล้วก็ทำกิจกรรมดูนะคะ ระหว่างนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าประวัติของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้
นะคะเราจะมาพูดถึงประวัติของชุมชนริมน้ำจันทบูรกันนะคะ ซึ่งชุมชนนี้นะคะมีอายุมากกว่า สามร้อย ปี แล้วเราก็เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะทุกคน เดิมทีนะคะที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญของจังหวัดจันทบุรีเลย เพราะว่าทำเลที่เนี่ยแบบติดแม่น้ำแล้วก็เอื้อแบบต่อการค้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหลาย ๆ เชื้อชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนยวน เวียดนาม แล้วก็แบบรวมไปถึงชาวเวียดนามที่เป็นคาทอลิกด้วยนะคะ ที่อพยพเข้ามา ขณะนี้นะคะเราก็ได้เดินอยู่ในตามเส้นทางจะเห็นแบบพวกบ้านเรือนที่แบบเก่าแก่รวมไปถึงตึกไม้ตึกแถวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นอาคารสไตล์แบบว่า colonial ซึ่งสะท้อนให้ถึงให้ให้เห็นถึงแบบการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของตะวันตกแล้วก็ตะวันออกที่แบบว่าสวยงามมากๆ ต่อไปเราจะพูดถึงอ่าในเรื่องของเศรษฐกิจของที่นี่กันนะคะ
แล้วก็ที่นี่เคยเป็นย่านเศรษฐกิจหลักของเมืองจันทบุรีเต็มไปด้วยร้านขายของชำร้านทอง ร้านกาแฟ แล้วก็เป็นแบบว่ารวมถึงมีแบบว่าพ่อพ่อค้าผู้มีชื่อเสียงในอดีตก็คือหลวงประดิษฐ์สุพรรณนิมิตรนะคะ หรือกิมเฮงแซ่ลิมนั่นเอง เป็นพ่อค้าชาวจีนที่มีฐานะร่ำรวยจากการทำการค้าและได้สร้างบ้านไม้สองชั้นนะคะ สไตล์โคโลเนียลริมถนนจันทบุรี บ้านหลังนี้ยังคงอยู่และเปิดให้เข้าชมในฐานะบ้านโบราณเก่าค่ะ
ก็ไม่เคยเข้าใจทำไม
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะ ก็แซ่บเลยค่ะ มีแตงกวาด้วย แปลกใหม่ดี
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ชีวิตฉันที่ดูว่างเปล่า เดินไปไม่มีจุดหมายจนได้มาพบกับ
นะคะ เรามาอยู่ที่วัดจีน ชื่อวัดว่าวัดเขตนาบุญญารามนะคะ ก็วัดนี้จะมี ผสมผสานระหว่าง จีน และก็เวียดนามค่ะ เพราะว่าสร้างมาจาก คนจีนพ้นทะเลแล้วก็ชาวยวนเวียดนามที่มาสร้างที่นี่นะคะ ก็มีพิธี เหมือนจีนทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> วันที่เขาเรียกว่าวัน เคารพบรรพบุรุษอะค่ะ เขาจะเรียกว่าวูหลาน วูหลานนะคะ มันจะเป็นเหมือนศาสตร์จีนค่ะ แต่เป็นแบบลัทธิมหายานของ ชาวเวียดนามค่ะ ที่มาอยู่ที่นี่ เดินเข้าไปกันเลยค่ะ
ชีวิตฉันที่ดูว่างเปล่า เดินไปไม่มีจุดหมายจนได้มาพบกับแสงสว่าง นำทางให้ฉันก้าวไป ก็คือเธอคนเดียวนี่ไง ทำให้ชีวิตฉันมีความหมายเธอมาเติมเต็มอะไรหลายหลายอย่าง เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม แสงสว่างในยามนิทรา มีเธออยู่ในนั้นให้ทุกวันสดใสขึ้นมา มันดีที่มีเธอ
อันนี้จากที่เขาสังเกตมาแบบว่าบ้านเรือนมันค่อนข้างจะแบบเก่าแก่เนาะดูเป็นแบบมิ่นิมอลแบบ
ใช
local local เนาะคือมันมีประวัติไหมว่าแบบทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ย ด้วยความที่เป็นยังไงอะ
อ่า บ้านเรือนในชุมชนส่วนใหญ่ฝั่งนี้นะคะ จะสร้างด้วยแบบว่าไม้โบราณทั้งสองฝั่งของถนนจันทบูรเลยแล้วก็มีทั้งแบบตึกแถวไม้แล้วก็เป็นอาคารแบบ colonial
อืม
ซึ่งแบบสะท้อนถึงทางแบบว่าการผสมผสานของวัฒนธรรมระหว่างตะวันตกแล้วก็ตะวันออกค่ะ
อ๋อ
โอเคนะคะแล้วก็เราจะมาสรุปกันว่าชุมชนริมน้ำจันทบูรเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีแบบชีวิตมีเรื่องราวแล้วก็แบบประวัติศาสตร์มากมายเลยให้ค้นหาในอยู่ทุกมุมของถนนจันทบูรนี้เลยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อาสนวิหารพระนางมาริยาปฏิสันธินฤมลนะคะ อาสนวิหารแห่งนี้เนี่ยจะตกแต่งไปด้วยสไตล์เอ่อกอธิกนะคะ เราจะมีรูปปั้นพระนางมาริอานะคะ อยู่ด้านหน้า แล้วก็เอ่อโบสถ์แห่งนี้เนี่ยมีอายุมา หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแล้วนะคะ
ใช่
มีความเก่าแก่แล้วก็มีความสำคัญกับชาวชุมชนริมน้ำมากๆเลยนะคะ ซึ่งวิหารแห่งนี้เนี่ยด้านในนะคะก็จะมีรูปปั้นพระแม่มาริอานะคะ ซึ่งตกแต่งไปด้วยเพชรนะคะ ประดับเพชรไปถึง สองแสน ชิ้นนะคะ
อืม
บนฐานของพระแม่มารีนะคะ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงระหว่างศาสนา และอัญมณีของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของชุมชนชาวคาทอลิกในจันทบุรีมานานกว่า สามร้อย ปีแล้วค่ะ
อืมแล้วก็อ่าอาสวิอาสนวิหารแห่งนี้นะคะให้เข้ารับชมฟรีนะคะแต่ว่าวันนี้น่าจะติดพิธีเนาะใช่ก็เลยเข้าไม่ได้อาสอาอาสอาสนวิหารแห่งนี้นะคะก็จะเปิดเวลาเก้าโมงเช้าถึงอ่าห้าโมงเย็นนะคะของวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะแล้วก็วันเสาร์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิศนะคะเปิดเวลาเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะเปิดตอนเที่ยงนะคะถึงห้าโมงเย็นค่ะวันจันทร์ปิดนะคะทุกคนอย่ามากันนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ น้องเอฟอยากรู้ไหมคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้เนาะ
อืมอยากรู้เลยน่าจะสวยมากน่าดู
อ่าตามที่ insert ขึ้นมานะคะ ข้างในก็จะมีการประดับตกแต่งไปด้วยกระจกสีต่างๆนะคะ ซึ่ง
อืม
เรื่องเอ่อเป็นการเล่าเรื่องการเดินทางนะคะของพระเยซู
อืม
อ่าแล้วก็เรื่องประวัติของพระแม่มารีนะคะ ด้านหลังก็ด้านหลังตรงเวทีนะคะ ก็จะเป็นเอ่อภาพเขียนผนังนะคะ สีชมพูสวยงามมากค่ะ ซึ่งเอ่อศิลปะทั้งหมดนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วเนาะยังมีความสวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตัวรูปปั้นพระแม่มาริอาสวยงามมากค่ะ
อืม
มีความระยิบระยับนะคะ เพราะว่าเขาประดับไปด้วยเพชรแล้วก็กระจกสีนะคะ
ใช่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์กเลยเวลาใครมาที่นี่ก็คือจะต้องมาเช็คอินจุดตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
And the city lights, only you and I. We're drinking a bunch of wine and leave all the world behind. People walk and talk, share the Perfect box. But settle it down for a while. It's only what our heart desires. Sleigh bells ring, jolly and crowns on the ground, but I can only listen to your sound. Story of Santa Claus won't make it now. I am spellbound. On this Christmas day, don't walk away. I feel safe and sound when you come around. On this Christmas day, don't walk away. I feel safe and sound when you come around.
Neon silent night. You look me in the eye. Everything will be fine. I'll always be by your side. The quiet in the midnight hour where love is found. I promise I will never let you down. Story of Santa Claus won't make it now. I'm spellbound. On this Christmas day, don't walk away. I feel safe.
อันนี้คือหลังจากทุกคนถ่าย นี่คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่อนข้างที่จะ
เหนื่อยค่ะ
อ่อม
อ่อนเกิน
อ่อมหมดเลย มีคนนี้นะคะ ที่เขาค่อนข้างดีด นี่ค่ะค่ะ นี่ คนนี้ค่ะ ดีด ดีดอยู่คนเดียวเลย
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
ข้าว ต้นข้าว นี่นะคะ คนที่ดีดที่สุด
ยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะเนี่ย หิวอ่ะ
หิวแล้วเหรอ
กินพิซซ่ากัน
จริงกินพิซซ่ากันเถอะ ให้กินไอติมเหรอครับ งานเสร็จแล้ว งานเสร็จแล้วค่ะทุกคนงานเสร็จแล้ว เสร็จสักที
ตอนนี้จะไปกดตังค์กันนะคะ พี่เป็นไรอ่ะ
ทำดีดี บิดเท่าไหร่คะ บิดบิดรถมาเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ เข็มปักเข็ม
บิดรถมาเท่าไหร่คะ
เอ่อเก้าสิบค่ะ
บิดรถมาเท่าไหร่คะ
เก้าสิบค่ะ โอ้โห แบบสิ้นชีพ
อันนี้สภาพคนนั่ง สภาพคนนั่ง
หวีผมเปล่าใครหวีผมเปล่าหวีผมไหม
ที่ไงแบบว่า ชุมชนริมน้ำก็มีคนแบบอาศัยอยู่แบบนักท่องเที่ยวนะอุ้ยน่ารัก